Toyota Vios 1.5G ปี 2018 กับราคาเพียง 369,000 ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มาพร้อมไฟ daytime ภายในเป็นเบาะผ้า มาพร้อมหน้าจอ Android ขนาดใหญ่และพวงมาลัย multifunction สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ตูนบัดดี้ Channel นะครับ และสำหรับ EP นี้นะครับ ผมก็อยู่กับเจ้า Toyota Vios 1.5G ได้เป็นตัวท็อปปี 2018 เลยนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมทั้งคันนะครับ กับราคาเพียง 369,000 บาทนะครับ ได้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโล และสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ ต้องไม่พลาดที่จะดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพื่อที่จะได้รับรู้ว่า รถคันนี้นะครับมีดีอะไรสภาพภายนอกภายในเป็นยังไง โครงสร้างเป็นยังไง เครื่องเดิมเกียร์เดิมจริงไหม ต้องดูให้จบนะครับ และสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ต้องรีบกดโทรศัพท์โทรเข้ามาหาผมเลยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสจากเจ้า Toyota Vios คันนี้ ว่าแล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูกันเลย เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าคันนี้เลยนะครับ สังเกตดูได้เลยในเรื่องของเนื้อสีนะครับ ต่างๆ ด้านหน้านะครับ สวยงามได้ทุกอย่างเป็นเดิมโรงงานอย่างนี้เลยนะครับ รถไม่เคยชนหนักตัดต่อโครงสร้างหรือไม่เคยจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ รถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นรถที่เน้นย้ำคุณภาพคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับ ไม่เคยมีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือไฟไหม้แต่อย่างใดไม่เคยตัดต่อโครงสร้างได้เครื่องเดิมเกียร์เดิม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าคันนี้ได้เป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟออโต้มาพร้อมไฟ daytime สวยๆแบบนี้เลย ด้านข้างในส่วนของตัวกันชนก็มีไฟ LED มาให้ตกแต่งมาให้สวยๆแบบนี้เลย ด้านล่างมีไฟสปอตไลท์หรือไฟตัดหมอกนะครับ สวยงามเลยทีเดียวในส่วนของคันนี้นะครับได้เป็นโฉมหน้า Minor Change นะครับเป็น Vios Gen 3 ที่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนโฉมหน้ามาใหม่นะครับ ได้สภาพด้านหน้าคล้ายๆกับอัลติสเลยทีเดียวทำให้ดูหรูหรามากขึ้นนะครับสำหรับเจ้า Vios ไปดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างด้านในเลยนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ โครงสร้างต่างๆนะครับยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดโครงสร้างคานหน้าเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวโคมไฟนะครับ สังเกตดูได้เลย มีโลโก้ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นโคมเดิมโคมแท้จากโรงงานติดมากับตัวรถเลยนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนไฟหน้าแต่อย่างใด สำหรับล้อของคันนี้นะครับ ก็ได้เป็นล้ออัลลอยขอบ 15 นะครับ มาพร้อมยางปี 2020 นะครับ ยังสวยๆเลยทีเดียว ในส่วนของโครงสร้างด้านในนะครับ สังเกตดูได้เลยทุกอย่างยังเป็นเดิมโรงงาน นะครับ สภาพเดิมโรงงานไม่เคยมีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อแต่อย่างใดได้โครงสร้างเดิม ช่วงล่างยังแน่นๆเลยนะครับสำหรับคันนี้โช้คไม่มีแตกไม่มีรั่วซึมแต่อย่างใดได้โช้คเดิมโรงงานเลย ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ทุกคันนะครับ เราเน้นย้ำนะครับ เรื่องของโครงสร้างเดิม เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ รถทุกคันที่เพชรยนต์นำมาขายต้องไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับ และต้องไม่เคยจมน้ำแน่นอน สามารถเดินทางเข้ามาดูด้วยตัวเองได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้ามาดูรถนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดต่างๆ ของตัวรถไปให้ท่านดูทางช่องตามช่องทางไลน์ ในส่วนของด้านข้างนะครับคันนี้ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านี่มีระบบตั้งนะครับ ปรับระดับกระจกให้เหมาะกับสายตาเราจากด้านในได้เลย และสำหรับตัวกระจกก็พับไฟฟ้าและมีนี่เลยครับผมเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาสวยๆทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจกนะครับ รอบคันสังเกตได้เลยมีโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลย ทุกบานเลยนะครับ กระจกทุกบานไม่เคยโดนเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับ ได้กระจกเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดทุกคันนะครับ ได้เป็นเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลย ภายในนะครับได้มาค่อนข้างสวยงามทีเดียวเลย เนื่องจากคันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะครับ ก็จะมีลวดลายตกแต่งมาให้ภายในอย่างนี้เลยนะครับ เป็นสี two-tone สวยงามเลยทีเดียว ในส่วนของโครงสร้างประตูนะครับ สังเกตดูได้เลย นี่เลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบครบสมบูรณ์นะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อแต่อย่างใดทุกคันนะครับ เป็นรถคุณภาพที่เราคัดมาอย่างดีแล้วแน่นอนนะครับ เนื่องจากเรามีทีมงานนะครับ คัดกรองรถ คุณภาพโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้นะครับเรา เอาเฉพาะรถที่ไม่มีประวัติของการชนหนักตัดต่อ หรือจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ ไม่เคยไฟไหม้เราจึงจะนำเข้ามาขาย และสำหรับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ เราตั้งขายอยู่ในที่ของตัวเองนะครับ ไม่ได้เช่าที่แต่อย่างใดลูกค้าซื้อรถไป 20 ปี 30 ปีก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ เราขายมานานกว่า 23 ปีนะครับ และหลักๆเราก็ขายผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ลูกค้าทุกท่านสามารถมั่นใจได้เลย ในส่วนของโครงสร้างแผงประตูนะครับ สังเกตดูได้เลย หัวน็อตเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการ แกะขันแต่อย่างใดนะครับ นี่เลย โครงสร้างประตูเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์สวยๆแบบนี้เลย จะพยายามเก็บรายละเอียดทุกอย่างให้ทุกท่านได้เห็นกันอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับ สำหรับภายในของคันนี้นะครับก็ได้เป็นเบาะผ้านะครับมีลวดลายสวยงามสภาพเบาะยังใหม่กริบแบบนี้เลยนะครับยังนุ่มๆเลย ด้านข้างในส่วนของด้านข้างตัวเบาะก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับและตกแต่งด้วยผ้าลวดลายสวยงามเลยทีเดียว ภายในนะครับก็ได้หน้าจอเป็นหน้าจอ Android นะครับ อันนี้ลิงก์กับกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาใส่เกียร์ถอยก็จะมีภาพมาโผล่ที่ด้านหน้าตรงนี้ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับทรงสปอร์ตสวยงามเลยทีเดียว ในส่วนของโครงสร้าง โอ้ลูกยางค่อนข้างแน่นเลยนะครับ สังเกตดูได้เลยรถนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อแต่อย่างใดเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คกลมๆคมๆแบบนี้เลย เสาคานบีนะครับ สังเกตดูได้เลย ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อแต่อย่างใดนะครับหัวน็อตนะครับยังเดิมๆไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันเลย ป้ายต่างๆยังอยู่ครบ นี่เลยนะครับ อยากได้รถมือสองคุณภาพเกรด A นะครับต้องติดต่อเข้ามาหาผมเท่านั้นนะครับและนะครับท่านจะได้รถที่คุณภาพดีแน่ใช้งานได้ระยะยาวแน่นอนนะครับรถที่เรานำมาขายไม่มีรถย้อมแมวแน่นอนในส่วนของ โครงสร้างประตูห้องผู้โดยสารนะครับสังเกตดูได้เลย เม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับลูกยางขอบประตูยังนิ่มๆยังใหม่ๆเลย นี่เลยนะครับ บอกได้เลยว่ารถทุกคันที่เรานำมาขายนะครับ ท่านมั่นใจได้ในเรื่องของ โครงสร้างเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมแน่นอนนะครับเอาไปใช้งานได้ระยะยาวเลย ภายในห้องผู้โดยสารก็สะอาดสะอ้านตัวเบาะไม่ยุบนะครับไม่ทรุดไม่โทรม ได้สภาพเบาะใหม่ๆแบบนี้เลย โครงสร้าง กระดูกงูนะครับผมจะพยายามแกะให้ทุกท่านได้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับลูกยางแน่นมากๆเลยไม่มีร่องรอยของการแกะมาก่อน นี่เลยนะครับลูกยางค่อนข้างจะแน่น นี่เลยกระดูกงูเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์ นะครับ หากท่านกำลังมองหารถมือสองคุณภาพเกรด A ต้องการเอาไปใช้งานระยะยาวนะครับต้องโทรหาผมเท่านั้นนะครับ นี่เลยหลังคานะครับ ยังสวยๆแบบนี้เลยไม่ยุบไม่เคยพลิกคว่ำแต่อย่างใด สำหรับด้านหลังของคันนี้นะครับ ก็ได้เป็นเดิมๆอย่างที่เห็นเลยนะครับ มีกล้องถอยหลังกล้องมองด้านหลังมาให้แล้วแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อลิงก์กับจอด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีเซ็นเซอร์สำหรับถอยหลังมาให้2จุดแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวฝากระโปรงหลังนะครับ ได้สภาพเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับโคมไฟเป็นเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับ นี่ได้เลยนะครับ โครงสร้างนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นโครงสร้างเดิมโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อแต่อย่างใด หัวน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดได้รถคุณภาพสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับคันนี้ราคาป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 800,000 บาทสำหรับ วีออสตัว G นะครับ 800,000 กว่าเลยทีเดียว ได้คุณภาพเกรด A นะครับเหมือนรถป้ายแดงแบบนี้เลย ข้อดีของการซื้อรถมือสองเกรด A นะครับทำให้ท่านได้รถคุณภาพเหมือนรถป้ายแดงนะครับแต่ประหยัดงบไปถึง 50 หรือ 60% เลยทีเดียวนะครับ นี่เลย ข้างล่างนะครับมียางอะไหล่สภาพยังใหม่กริบแบบนี้เลยโครงสร้างนะครับได้เดิมๆโรงงาน สวยๆแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อแต่อย่างใด ในส่วนของตัวกระจกหลังนะครับสังเกตดูได้เลย มีโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ กระจกทุกบานนะครับ ไม่เคยโดนเปลี่ยนแต่อย่างใดเป็นกระจกเดิมโรงงานแบบนี้เลย โครงสร้างด้านหลังนะครับได้เดิมๆโรงงานแบบนี้เลย โช้คเดิมนะครับไม่มีแตกไม่มีรั่วซึมแต่อย่างใด สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหา รถมือสองคุณภาพเกรด A นะครับต้องโทรมาหาผมเท่านั้นนะครับท่านได้รถดีแน่นอนนะครับ ไม่มีรถย้อมแมวแต่อย่างใด ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ผมจะพยายามแกะให้ท่านได้ดูกันอย่างละเอียดเลย ลูกยางไม่เคยแกะนะครับสังเกตดูค่อนข้างจะแน่นมากๆเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อแต่อย่างใด ได้รถเดิมสภาพเหมือนป้ายแดงแบบนี้เลยนะครับในเรื่องของคุณภาพรถ โครงสร้างเสาบีสังเกตดูได้เลย นะครับเดิมๆไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อแต่อย่างใด ด้านหน้านะครับ ประตูเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์สวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อหรือจมน้ำมันแต่อย่างใดนะครับได้รถคุณภาพเกรด A นะครับเป็น คุณภาพเดียวกับป้ายแดงแน่นอนนะครับหัวน็อตแก้มเสา A นะครับสังเกตดูได้เลย ครับไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใด ได้หัวน็อตเดิมโรงงานสภาพแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หน้าเล่มนะครับสำเนารถ สังเกตดูได้เลยนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับ นี่ก็คือผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับก็ครั้งแรกนะครับอันนี้เป็น จดทะเบียนนะครับด้านล่างก็เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็คือบริษัทเพชรยนต์ นี่เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นรถเดิมของบริษัทเพชรยนต์นะครับลูกค้าซื้อไปแล้วเอากลับมาเทิร์น เอาคันใหม่ไปใช้ เจ้าของมือเดียวนะครับมีประวัติศูนย์ให้เช็คชัดเจน ในเรื่องของโครงสร้างสังเกตดูได้เลยนะครับรถไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อแต่อย่างใดเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้เลย โช้คเดิมนะครับช่วงล่างแน่นๆเลย ไม่มีร่องรอยของการแตกหรือรั่วซึมแต่อย่างใด สำหรับท่านไหนนะครับที่ กำลังมีแผนจะออกรถภายในเดือนนี้นะครับหรือเดือนหน้า ต้องติดต่อเข้ามาหาผมเท่านั้นนะครับแล้วท่านจะได้รถคุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับรถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะครับเราเน้นย้ำคัดเรื่องคุณภาพมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับอยากได้รถดีรถคุณภาพเกรด A ต้องโทรมาหาผมเท่านั้น สำหรับด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของฝากระโปรงนะครับหัวน็อตสวยๆเดิมโรงงานแบบนี้เลยไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใด นี่เลยนะครับ ไม่อยากโดนรถย้อมแมวนะครับ ต้องกดเบอร์โทรด้านหน้านะครับที่ผมแปะไว้โทรเข้ามาหาผมเลย นี่เลยนะครับได้ โครงสร้างนะครับเป็นเดิมโรงงานแบบนี้เลยไฟหน้านะครับเป็นเดิมโรงงานติดมากับตัวรถเลย ลูกหมุดลูกยางนะครับทุกอย่างยังอยู่ครบสมบูรณ์ ไฟหน้าเดิมแท้โรงงานเลยนะครับ โครงสร้าง นะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใด ให้ดูกันแบบละเอียดยิบอย่างนี้เลย ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ สะอาดสะอ้านแห้งนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมหรือไหลเยิ้มแต่อย่างใด ได้เครื่องเดิมเกียร์เดิมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถนะครับเป็นรถที่ผ่านการดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับ มีประวัติศูนย์ให้เช็คชัดเจน สำหรับท่านไหนนะครับที่ กำลังนะครับมีแผนจะออกรถในช่วงนี้นะครับ ขอแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับสำหรับ Vios คันนี้นะครับได้เป็นรุ่นตัวท็อป ในปี 2018 เท่านั้นนะครับ กับเลขไมล์ 140,000 กิโลนะครับ แต่รถมีประวัติการดูแลชัดเจนนะครับ เข้าเช็คระยะศูนย์ตามกำหนดแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ได้สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นเดิมโรงงานทั้งคัน ไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างมาแต่อย่างใด และสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ไม่ควรปล่อยโอกาสให้หลุดลอยนะครับ ต้องรีบโทรเข้ามาหาผมเท่านั้น เดี๋ยวผมจะทำการจองล็อกรถคันนี้ไว้ให้ท่านนะครับ แล้ว ไม่ว่าท่านจะซื้อเป็นเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ เราก็ยินดีบริการให้ท่าน เท่าเทียมกัน <coughs> ในส่วนของ โปรโมชั่นภายในเดือนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.59 นะครับ ถ้าสำหรับลูกค้า ท่านไหนที่เครดิตดีนะครับ มีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย และยังได้ในส่วนของเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ไม่ควรพลาดโอกาสนะครับ ท่านไหนที่มีแผนจะใช้รถในช่วงปีใหม่นะครับ ออกกับผมเดือนนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรออะไรแล้วทั้งนั้นนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 เท่านั้น และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ท่านไหนสนใจนะครับ รีบกดโทรศัพท์โทรเข้ามาหาผมเลย และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมขอฝากทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ